โอ้ โอ้คุณจะนาบ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ อ่ะรอบนี้เป็น รุสโซ่ครับ โอ้ คุณครับ บ้านไหนบ้านบ้านบ้าน โอ้ยเนาะ บอกให้เจ้าเก เปลี่ยนแกเลย แต่ด่วนเลย เออ อ่ะเราอยู่กับ ทีมงาน ศรีรุ่งเรืองเหมือนเดิมครับ โอ้ นี่น่าจะวิ่งอยู่ห้าคันเหมือนเดิมนะครับ โอ้ โอ้ คันนี้ก็จะตักช้าหน่อยนะครับ ช้าแต่ว่าชัวร์ครับ โอ้ จัดหนักเหมือนกันครับ ไป เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ล เออ เดี๋ยววัยรุ่นครับ อ่ะ รอบนี้เดก้าครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วครับก็ ห้าโมงกว่าแล้วนะ ลอกหน้าดินครับ โอ้ เอ๊ ล็อกกี้คันฟ้ายังไม่เห็นมาครับ โอ้ ทีมงานนะครับทีมงานนี้จะเอารถเข้าอู่ประจำนะครับ ก็จะเหลือไว้แค่ แมคโครครับ แมคโครก็จอดไว้นี่ครับ อ่ะ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ แมคโครนะครับเห็นว่าเถ้าแก่จะปล่อยนะ ก็ราคาก็ มาต่อรองกันเอาครับ โอ้น่าจะวิ่งไกลอยู่นะ โอ้จัดหนักให้เหมือนกัน โอ้ไป โอ้ ทีมงานนี้จะเลิกงานอยู่ที่ห้าโมงนะครับห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วครับ ก็น่าจะอีกคนละสองเที่ยว สามเที่ยวประมาณนี้นะครับ อืม น่าจะวิ่งไกลนะครับแมคโครจอดรอ อ่ะมาอีกครับหนึ่งคัน มินโน่ครับ โอ้มาแล้วอีกคันหนึ่งครับล็อกกี้ครับ เจ้าด็อกครับ นักขับที่โหดที่สุดในทีมงานครับ โอ้ โอ้เอาเมียลูกมาด้วยครับ อยากจะนาบ เอ้ยไม่ซื้อเว้ยเอ้ยฝุ่น โอ้ย ชอบแกล้งครับ นี่จอดเทียบครับให้ดูครับว่าคันไหนสวยกว่านะ วิ่งทั้งหมดห้าคันครับ โอ้ ก็ถือว่าตักได้เร็วครับ โอ้ อุ้มดินก็โอเคครับ น่าจะเทไกลอยู่นะครับเพราะว่าแมคโครต้องจอดรอ ก็วิ่งทั้งหมดก็ห้าคัน อ่ะเต็มแล้วครับ อันนี้ถือว่า รอในทีมงานแล้วนะครับเนี่ย อันนี้อยู่เครื่องอยู่ร้อยเจ็ดห้านะครับ เออ เออแสดงอีกแล้วครับเจ้าด็อกครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าด็อก เหยียบคันเร่ง อ่า ให้ลั่นหน่อย โอ้ ไม่มีช็อตเด็ดครับ ช่วงนี้ไม่มีติดลมกันเลย ให้มาดูการทำงานของทีมงานศรีรุ่งเรืองนะครับ ส่วนแมคโครอีกคันหนึ่งนะครับ ก็น่ายังเอาไปซ่อมนะครับ อันนั้นจะเป็น คูมาสุกนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ย ไม่คือเลยแตรนี่ โอ้ เสียงแหลมเกิน อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกับเจ้าด็อกครับ ด็อก ด็อก ไอ้ด็อก โอ้ย ไม่ได้ยินเลย โอ้ อัดเต็มให้เจ้าด็อกเลยครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ล เออ เย็บเย็บ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลหน่อย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลดังๆหน่อย เบิ้ลดังๆ เอ้ย เอ้เจ้าดอกนี้เอาเมียมาด้วยครับกับลูก อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ